สวัสดีจ้ายายเอ็มพะลอจ้า มื้อนี้ยายเอ็มเข้ามาหาเห็ดผึ้งแดงเด้อจ้าเพิ่งกรีดยางแล้ว ข้างไร่ข้างสวนละจ้าพี่น้องปองปาย จากยายเอ็มพะเลาะจ้า ในวันที่ สิบแปดเดือนเมษายนจ้ามาลุ้นกับยายจ้า ดอกหนึ่งจ้า งามๆเลยจ้าขาเพิ่นจ้าพี่น้อง บ่จ้าเนี่ย อ๋อยากจ้ะ แม่จ้ะ เอฟซีเพิ่นเหยียบไปบ่จ้ะเพิ่นบ่เห็นเนาะจ้ะ น้ำพัฒนาใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง แซ่บจ้ะเฮ็ดสนิทนี่ สองดอกจ้ะ แก่เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องค่อยๆ ดอกแรกแหกมันจ้ะพี่น้องงามๆเลยจ้ะ นี่มาจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่จ้ะ มีเท่านี้บ่จ้ะ อีกดอกนึงจ้ะพี่น้อง ดอกน้อยเพิ่น สองดอกยายสิปลูกไว้ มื่อนี้พี่น้อง ตั้งแต่สำนี้จ้ะเพิ่งเขามาจ้ะสิได้แกงบ่น้อจ้ะ สองดอกจ้า ดอกหนึ่งจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะหายากยากจ้ะพี่น้อง บ่ ดอกแรกแห้งมันจ้ะพี่น้อง ขาจ้า ให้มันงามๆ สรุปผลงานจ้ะพี่น้องปองปายจ้าจ้ะยี่เอ็มพอลอจ้ะ ก็ได้ซ้ำนี่ละจ้ะ หลายคนเด้อจ้ะพี่น้องสี่คนพุ่นจ้ะที่หาคนได้ได้ซ้ำนี่จ้ะพี่น้อง พอได้แกงอยู่จ้าคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายไปเด้อว่าแต่ละมื้อยายสิไปหาอันคลิปอิหยังให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามื้อนี้ยายสิไปอีกอยู่จ้ะสิไปเบิ่งแม่กินูนจ้ะ คลิปนี้ก็เท่านี้ละจ้า